เนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ยไหนเป็นหมาไหนรูปหมาอันไหนรูปหมา อันนี้รูปหมาแล้วไหนรูปหมาเนี่ยข้างนี้ไหนหมา หมาอยู่ไหน อันไหนชี้สิอะโยงเส้นไปหากัน
นี่
อ้าวอะโยงเส้นไปหากันไหนค่อยๆลากนะทำได้สวยทำได้สวย มันไปหากันไหมทำดีๆ ไปอ้อมไปทำไมอะ มาอย่างนี้ โอเคพอ
นี่ อันนี้ อันนี้น้อย อันนี้ขวา
โอเค โอเค นี่ อันนี้อยู่ข้างซ้าย นี่ข้าง อันนี้นี่ตัวอันนี้รูปอะไร
ไก่
รูปไข่ไข่ แล้ว
ไข่
แล้วแล้วอันนี้ อันนี้อันไหนไข่อะโยงเส้นไปหากัน โยงแบบโยงไหน โยงสวยๆ โยงปื๊ดแบบนี้เลย โยงสวยๆนะอ๋ออันนี้ อันนี้รูปอะไร
ลูกลูกบด
รถอะไรเนี่ย
รถขาว
หืมรถคารถคาเหรอ
ฮ่า
แล้วแล้วแล้วอันนี้อันไหนรูปรถชี้ดิ อันไหน เอาเก่งอะอะลากเส้นลากสวยๆ ลากแบบนี้ปื๊ดแบบนี้ ลากจากข้างนี้ไปลูก
อืม
ทำสวยๆทำสวยๆ
จ้าที่สอหายทีเนี้ย
โอเค
มันคือ
อันนี้อันนี้รูปอะไรเนี่ย
ไก่
ไก่แล้วแล้วตรงนี้อันไหนรูปไก่
นี่
แล้วฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยไหนรูปไก่ครับ
นี่
อ่าอ่าลากเส้นไปหากันลากลากแบบนี้ ลากสวยๆนะ
ว่าวันจันทร์ทำอะไรอังคารทำอะไร
ลากสวยๆ ลากสวยๆ
อืม
ลากสวยๆ โอ้โห เก่ง